Transform ประเทศไทยสู่ยุค 5.0 ก้าวข้ามความท้าทายของโลก อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้โลกของเรากำลังเจอกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแปรปรวนเนื่องจากภาวะโลกร้อน ความมั่นคงด้านอาหาร หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เติบโตแบบก้าวกระโดดจนหลายคนปรับตัวไม่ทัน
ประเด็น
ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ได้ถูกหยิบยกขึ้นไปพูดในเวทีใหญ่ระดับโลก อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ในเวที SBCA Conference 2023 ที่ประเทศสิงคโปร์มีการพูดคุยถึงประเด็นเหล่านี้กันอย่างจริงจัง
มี
โดยในงานนี้มีคุณศุภชัย เจียรวนนท์ประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมแบ่งปันมุมมองนี้บนเวที โดยสรุปความท้าทายสำคัญออกมา 6 ด้าน 1. การเปลี่ยนแปลงหลายขั้วในภูมิทัศน์โลก 2. ความเหลื่อมล้ำและความมั่นคงทางอาหาร 3. ความยั่งยืนและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ 4. การเปลี่ยนผ่านด้านดิจิทัลด้วย AI IoT ผู้นำด้านนวัตกรรมและผู้ประกอบการรายใหม่ 5. พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนสู่อีคอมเมิร์ซประกอบด้วย C2C Metaverse และโซเชียลมีเดีย 6. สังคมสูงวัยและการดูแลสุขภาพ ซึ่งในประเด็นปัญหาที่พูดมาสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ก็คือ
ภาพ
จะต้อง transform ประเทศไปสู่ยุค 5.0 ให้ได้ผ่านยุทธศาสตร์ 5 ด้านได้แก่ การกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดด้านดิจิทัล เน้นสร้างความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ด้านดิจิทัล
เร่ง
การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล และให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของภูมิภาค พร้อมๆกับการขับเคลื่อนด้านสังคมและวัฒนธรรมดิจิทัลของประเทศชาติ